เอาละโบ้เดี๋ยวไปหาพี่ฝนกันดีกว่าวันนี้เราหยุดนี่นา
เฮ้ย
พี่ฝนทำอะไร
ฮะยืนง่วงอยู่ตรงเนี้ย
ฉันบอกให้ไปตรงอื่นก็ไม่ไปมายืนตากแดดอยู่อย่างเงี้ย
ฉันง่วงนี่นามารับวิตามินดีก่อน
เออมันได้วิตามินดีใช่ไหมพี่ฝน
ได้ละมั้ง
งั้นเดี๋ยวเราไปที่นี่กันดีกว่า
ไปไหนหรอ
สวนสาธารณะแถวบ้านเรานี่ไงไม่ต้องไปไกลหรอกเหนื่อย
โอ้ยยังง่วงอยู่เลยอะ
ตรงนั้นอากาศน่าจะบริสุทธิ์กว่านะเพราะว่ามีต้นไม้หลายต้น
ต้นไม้หลายต้นงั้นเหรอ
ใช่แล้วก็เงียบสงบด้วยเพราะว่าอยู่ใกล้วัดนะ
ก็ได้
อะไรกันเนี่ย
อะไรอ่ะ
ทำไมมีใครมากันเต็มไปหมดเลย
เอาเขาก็มาสวนสาธารณะไง
หรอแต่เขาทำอะไรกันอยู่นะพี่ฝนไปถามดิ
โอ้จะไปถามเขาอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ก็สงสัยนี่นั่งเล่นโทรศัพท์กันอยู่นี่นะ
โอ้ก็ใช่ไงเขากำลังเล่นโทรศัพท์กันอยู่อย่าไปยุ่งกับเขาเลย
เหรอเขาเล่นทุกคนเลยเหรอไม่เมื่อยคอเหรอก้มขนาดนี้
จะว่าไปใช่จริงด้วย
เอาว่าจะไงกันนะสองคนไปไหนมาไหนมา คือว่าเราแวะมาเที่ยวที่สวนสาธารณะหน่อยครับ
อ้าว นี่เจ๊แล้วไม่ไปเดินข้ามถนนเหรอคะ
นั่นน่ะดิทำไมเจ๊ไม่เดินข้ามถนนล่ะครับวันนี้
อ๋อวันนี้ฉันหยุด1 วันนะพอดีได้โทรศัพท์มาใหม่อะเธอ
ใครให้โทรศัพท์มาล่ะครับ
ฮะโทรศัพท์อันเนี้ยเหรอ
ว่าแต่ว่าใครให้โทรศัพท์เขามาเนี่ย
โอ้แม้แต่จอร์จกับมานีก็มาเล่นโทรศัพท์ตรงนี้เหมือนกันเหรอเนี่ย
สนุกมากเลยนะมานีเอ๊ะใครอ่ะอ้าวพี่เอกพี่ฝนมาทำอะไรครับ
ใช่มาทำอะไรแถวนี้เหรอคะไม่เล่นโทรศัพท์กันเหรอ
ว่าจะมาพักผ่อนสักหน่อยถ้าเอาโทรศัพท์ออกมานั่งเล่นด้วยก็ไม่ได้พักกันพอดีเราก็จะนั่งเปิดแต่โทรศัพท์ตลอดเวลานะสิ
ก็ใช่อ่ะนะ
ว่าแต่ว่าใครแจกโทรศัพท์พวกนี้กันมาเนี่ย
ใครเขาจะแจกของส่วนตัวหรือเปล่า
จริงเหรอ
แต่จะว่าไปเจ๊เขาไม่เคยมีโทรศัพท์เป็นของตัวเองมาก่อนนี่นะ
นี่เรานั่งอยู่จนมืดเลยเหรอเนี่ย
แล้วเรานั่งกันทำไมอ่ะ
พี่เอกอยากรู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะเลิกเล่นกันน่ะ
อ๋อมานีเมื่อยแล้วอ่ะ
เลิกเล่นดิมานีกลับบ้านเถอะมืดแล้วนะ
แต่ว่ามานียังอยากเล่นอยู่นี่นะ
ใช่แล้วครับกำลังจะผ่านด่านนี้อยู่พอดีเลยโอ้โหพี่ฝนเขาไม่ยอมเลิกกันเลยดูดิยังอยู่เหนียวแน่นเหมือนเดิมเลย
ผอ.คะเนี่ยฉันเล่นเกมเดินข้ามถนนนะจนถึงด่านที่27แล้วเกือบจะครบด่าน30แล้วค่ะ
ใช่แล้วแล้วผมก็เดินวนในโรงเรียนเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ด่านที่200กว่าแล้วผมขึ้น top server ด้วยนะ
โอ้โหผอ.เก่งจังเลย
อันนี้พวกเธอยังไม่กลับกันอีกเหรอเนี่ยเห็นอยู่ตั้งนานแล้วนะ
เฮ้เขามากันตอนไหนฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ่ะ
เขามาตั้งนานแล้วนะเธอมัวแต่เขี่ยแต่โทรศัพท์
เธอก็เหมือนกันนะยองฮี
เอ๊ะฉันเขี่ยของฉันฉันไม่ได้ไปเขี่ยโทรศัพท์เธอสักหน่อย
โอ้ ทั้งหมดนี้เขาเล่นแต่โทรศัพท์ไม่ได้เงยหน้าขึ้นมามองอะไรเลยอะ
พี่เอกว่ามันแปลกๆอยู่นะใครจะเล่นโทรศัพท์เป็นวันขนาดนี้กันเล่า
แปลกยังไงอะ
พี่เอกเล่นชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ปวดหัวแล้วนะพี่ฝนนะ เดี๋ยวไปดูที่ป้อมก่อนดีว่าเจ๊เป็นยังไงบ้างอะ
ป้อมตำรวจงั้นเหรอ
เจ๊ครับเจ๊ครับเมื่อกี้ผมเจอข้างนอกอะเขาเล่นโทรศัพท์กันนานมากเลยระวะเอ๊ะ
มีอะไรเหรอ
เจ๊ไปเอาโทรศัพท์มาจากไหนอะครับ
โอ้โทรศัพท์ฟรีเขาให้มา
โทรศัพท์ฟรีเขาให้มา
ใช่แล้วฉันกำลังนี่อยู่เล่นเกมเฝ้าป้อมเนี่ยดูสิฉันผ่านเลเวลไปได้ตั้งเยอะเลย
หัวหน้าครับหัวหน้าก็มีด้วยเหรอ เออนั่นแหละดีมากเลยนะเจอรองอาจารย์ใหญ่อะเขาทำโทรศัพท์ขึ้นมาต้องหลายเครื่องเขาเอามาแจกอะเนาะ
ฮะอะไรนะเมื่อกี้หัวหน้าพูดว่าอะไรนะคะ
รองอาจารย์ใหญ่ที่โรงเรียนนั่นไง
รองอาจารย์ใหญ่แจกโทรศัพท์เหรอ
แปลกมากเลยนะไม่น่าเอามาแจกกันได้ง่ายๆขนาดนี้
โอ้ไปรวยมาจากไหนเนี่ย
<laughs> โอ้โหนี่เกมทำคลินิกเท่มากเลยนะฉันเนี่ย คุณหมอครับทำอะไรอะ ฉันกำลังนั่งเล่นเกมนี่อยู่เนี่ย ทำคลินิกผู้ป่วย
ฮะคุณหมอก็เล่นงั้นเหรอ
ใช่แล้วเจ้ารองอาจารย์ใหญ่เพื่อนฉันมันเอามาฝากบอกว่าทำเครื่องโคลนมาได้เป็นสิบสิบเครื่องเลย
โอ้ ชักเริ่มไม่ค่อยดีแล้วแฮะ
พี่เอกว่าลองไปตามหารองอาจารย์ใหญ่กันก่อนดีกว่ามั้ง
แล้วจะไปตามที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวไปตามที่โรงเรียนก่อนดีกว่าเจ๊ครับ
เอาว่าไงจ๊ะ
เอาไม่มีโทรศัพท์ให้คนเนี้ย
อ๋อฉันไม่มีฉันลงน้ำบ่อยเดี๋ยวพัง
โอ้โหแสดงว่ามีเป็นบางคน ฮานะจัง
ว่าไงจ๊ะ
ไปตามหาความลับกันไหม
ตามหาความลับเหรอ
อือหือ
ที่ไหนล่ะ
ตามมานะตามมา นี่เลยเดี๋ยวพวกฉันจะไปที่โรงเรียนไปตามหารองอาจารย์ใหญ่
รองอาจารย์ใหญ่จะอยู่ที่โรงเรียนเหรอตอนเนี้ย
น่าจะกลับบ้านแล้วงั้น เราก็แวะเอาของก่อนดีกว่า
แวะเอาอะไรอ่ะ
วิ่งไปมันเหนื่อย
อ๋อจะขี่เจ้านี่ไปเหรอ
ใช่แล้วจักรยานไฟฟ้า
อ๋อได้แหละ
มาคนละคันเร็วเข้า ฮานะจังเอาคันนี้นะเอ๊ะ ฮานะจังไปไหนอะ
อ้าว หายไปไหนอ่ะ
ฮานะจัง
หานะจังไปไหนอ่ะ
ไปไหนแล้วฮานะจังอ้าว
อยู่นี้จ้า
อย่าบิดคันเร่งเยอะอย่างนั้นเดี๋ยวชนมานี่เร็ว
โอ้ฉันขับไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะเธอ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็เป็นขับง่ายกว่าจักรยานอีกนะ ทางนี้เลยทางนี้เลยบ้านรองอาจารย์ใหญ่อยู่เนี่ย ตรงสี่แยกที่เจ๊เขาเดินข้ามถนนน่ะ
อ๋อบ้านหลังนั้นน่ะเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวไปดูก่อนนะว่าอยู่ที่บ้านหรือเปล่า
มืดค่ำขนาดนี้จะไปรบกวนเขาดีเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกนะปกติเขาก็โทรมากวนพี่เอกตีหนึ่งตีสองให้มาทดลองเป็นประจำอยู่แล้ว
ว่าแต่ปุ๊กปิ๊กไปไหนเนี่ย
อ้าวพี่ฝนได้พากลับมาจากสวนสาธารณะเปล่า
ฮะก็พามาด้วยไง
แล้วปุ๊กปิ๊กหายไปไหนแล้วอ่ะ
หรือว่าอ๋อลืมไปเลยตอนนี้กลางคืนปุ๊กปิ๊กไปเที่ยวแล้ว
หรือว่าจะไปหาลอล่ากันนะ
ก็คงจะเป็นอย่างนั้น
ปล่อยเขาไปเที่ยวมั่งเถอะพี่ฝนนี่ไงบ้านรองอู้
เฮ้ยทำไมพี่เอกหล่นลงไปอ่ะ
นี่มันเป็นกับดักหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> กับดักอะไร
กับดักหน้าบ้านรองอาจารย์ใหญ่อ้าวคราวนี้เลยจมพื้นไปหมดเลย
เอาแล้วทำไงดีอ่ะ
ขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็คงหายแล้วมั้งมาเร็วพี่ฝน
รอด้วย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เนี่ยถ้าเขาไม่อยู่บ้านหลังนั้นน่ะเขาก็ต้องอยู่ที่นี่แน่นอน
ที่ไหนเหรอ
ที่หมู่บ้านคนรวยตรงนี้ไง
แล้วเขาไปทำอะไรอ่ะ
อ้าวก็นั่นครอบครัวเขาอยู่ที่นั่นน่ะ
ฮะ รองอาจารย์ใหญ่เขาเป็นคนร่ำคนรวยงั้นเหรอ
จริงๆแล้วเขาเป็นคนรวยมากเลย
จริงอ่ะ
จริงเขารวยมากเขาไม่รู้จะไปทำอะไรเขาเลยไปเรียนวิทยาศาสตร์แล้วเขาก็คลั่งไคล้วิทยาศาสตร์
แล้วก็พัฒนาสิ่งประดิษฐ์มางั้นเหรอ
เสร็จแล้วเขาก็พัฒนาสิ่งประดิษฐ์พี่ฝนไม่สังเกตเหรออ้าวไปไหนแล้วพี่ฝน
อยู่ข้างล่างเนี่ยใต้พื้นน่ะ
มานี่มานี่เดี๋ยวเดินไปดีกว่าเนี่ยบ้านเขาอยู่ตรงนู้นน่ะ
ไหนอ่ะ
นั่นน่ะตรงเลยร้านดอกไม้ไปอ่ะ
อ๋อ นั่นบ้านเขาเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มีอะไรอ่ะ
แล้วเขาออกมายืนเท้าสะเอวอะไรอยู่ข้างหน้านั่นน่ะ
ไหนอ่ะ
นั่นไง รองอาจารย์ใหญ่ครับ
อ๋อใช่เขาเหรอ
นี่ไงอ้าวหัวเป็นไรครับรองอาจารย์ใหญ่ ฮะ หัวเราะทำไมอะครับ
<laughs> ขำ
ขำทำไมอะครับรองอาจารย์ใหญ่
เอาก็ขำไงหัวฉันเป็นโทรศัพท์เห็นแล้วเปล่า
เห็นนะเห็นอยู่ครับแล้วมันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงอะ
พอฉันพัฒนาโทรศัพท์ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นมาแล้วก็สามารถคิดได้เองอัตโนมัติหัวของฉันก็เลยกลายเป็นโทรศัพท์ที่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้
เดี๋ยวก่อนนะครับอาจารย์ไม่ใช่ว่าอาจารย์กำลังโดนโทรศัพท์ครอบงำหัวอยู่แล้วครับเนี่ย
เอาเป็นอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยรีบไปบอกคนอื่นก่อนดีกว่าพี่ฝนก่อนที่จะมีใครเป็นอะไรไปเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ก๊อกก๊อก อาจารย์ใช่ไหมครับเนี่ย
อ่ะใช่ฉันเองอ่ะไม่อ่ะ
ผมว่าตอนนี้อาจารย์เปลี่ยนร่างเป็นโทรศัพท์แล้วท่าทางจะไม่ดีแล้วล่ะพี่ฝน
ฮะฉันกลายร่างเป็นโทรศัพท์งั้นเหรอ
เมื่อกี้เป็นแค่หัวตอนนี้เป็นทั้งตัวแล้วแล้วเอาร่มมากางทำไมครับอาจารย์
ฮะจริงเหรอเนี่ยฉันกลายร่างเป็นโทรศัพท์อย่าแล้วทำยังไงดี
นี่ เหมือนอาจารย์จะไม่รู้สึกว่าแย่แล้วนะเหมือนจะสบายใจดีชอบใจอะไรอย่างนั้นเลยนะ
เดี๋ยวก่อนแล้วทำไมเขาถึงกลายเป็นแบบนั้นอ่ะ
หรือว่าเอ๊ะ พี่ฝน
ว่าไงเหรอ
ก่อนหน้านั้นนะมีวิทยุแมนไม่ใช่ดิ cameraman ลงมาหาพี่เอกแล้วก็จับพี่เอกไปเป็น cameraman อะ
แล้วไงต่อ
หมายความว่านี่เป็นเชื้อโรคติดต่อจากต่างดาวหรือเปล่า
เฮ้ยใช่ที่ไหน
นี่ทุกคน มานี่เลยพี่เอกมีเรื่องจะบอก
ใช่แล้ว
หยุดเล่นกันก่อนดีกว่านะโทรศัพท์เนี่ย
แต่ว่ามันกำลังสนุกนี่ค่ะ
ตามมานี่เลยเดี๋ยวนี้เลยทุกคนมันเป็นเรื่องด่วนนะเล่นไปด้วยก็ได้มาเร็ว
อ๋อนี่เธอฉันถึงเลเวลที่30แล้วล่ะค่ะพอเมื่อกี้ฉันเดินข้ามถนนได้เก่งมาก
ของฉันเนี่ยปิดเกมไปเรียบร้อยแล้วกำลังโหลดแอปเกมใหม่อยู่นะ
อ๋อพอนี่ชอบเกทับตลอดเวลาเลยเนี่ย
เออผอ.เก่งอะนะ เร็วเข้าทุกคนมาทางนี้ก่อน
เดี๋ยวไปแจ้งตำรวจดีกว่า
แจ้งตำรวจอะไรเจ๊ก็เล่นอยู่ต้องให้เจ๊เลิกเล่นก่อน
เอาเหรอ
เจ๊ครับ
อ๋อนี่ป้อมมาดูอะไรนี่เรื่องฉันถึงเลเวลที่29แล้วเกมเฝ้าป้อมอ่ะ
เจ๊ก่อนอื่นนะตามผมมาก่อนครับผมมีเรื่องจะบอกทุกคนมากเลยนะครับตอนนี้
จะตามไปไหนล่ะ
ตามมาก่อนครับหัวหน้าก็เหมือนกันนะครับรีบมาก่อนเลยนะครับ
แย่แล้วตอนเนี้ยรองอาจารย์ใหญ่อะเขากลายเป็นมนุษย์โทรศัพท์แล้วนะทุกคน
ไม่เชื่อตามผมมาเลยเดี๋ยวผมไปตามคุณหมออีกคนหนึ่งคุณหมอก็มีโทรศัพท์เหมือนกันนี่นะคุณหมอครับ
นี่ฉันจะเล่นโทรศัพท์แล้วจะพาพวกเราไปไหนนะเธอ
วิ่งตามมาก่อนคุณหมอครับ
โอ้กำลังสนุกเลยเนี่ย
คุณหมอ
คุณหมอคะหยุดก่อน
ตามผมมานี่ก่อนเลยครับ
หยุดเล่นโทรศัพท์ด้วย
มีอะไรกันเหรอ ตามมาก่อนนะครับนี่ไงฮานะจังอาจารย์รองอาจารย์ใหญ่อะ
ฉันอยู่นี่
เนี่ยครับทุกคนที่ได้รับโทรศัพท์ของรองอาจารย์ใหญ่ไปแล้วกำลังเล่นอยู่นะครับตอนนี้ทุกคนกำลังติดเชื้อโทรศัพท์ครับเนี่ยครับรองอาจารย์ใหญ่
ความจริงแล้วฉันคือมนุษย์โทรศัพท์ตืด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 
คือถ้าทุกคนยังไม่หยุดเล่นตอนนี้ครับเดี๋ยวทุกคนจะกลายเป็นมนุษย์โทรศัพท์นะครับจะบอกให้
หาอะไรนะเป็นมนุษย์โทรศัพท์งั้นเหรอ
ใช่แล้วเพราะว่าทุกคนเล่นโทรศัพท์เยอะเกินไปนับสิบสิบชั่วโมงอย่างนี้เดี๋ยวจะกลายเป็นมนุษย์โทรศัพท์แบบรองอาจารย์ใหญ่เอานะครับ
แล้วจะทำยังไงดีอะ
ผมว่าเอาไปพักชาร์จแบตก่อนก็แล้วกันนะครับทุกคน
อ๋องั้นพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นใหม่
แล้ว พรุ่งนี้ค่อยมาเล่นใหม่นะครับอย่าเล่นนานเกินไปเดี๋ยวมันจะเสียสุขภาพนะทุกคนนะ
อ๋อเดี๋ยวกลายเป็นมนุษย์โทรศัพท์นะขอบอก
ขอบอก